ค่ายมวย HT Rocket Gym ไม่ยอมโดนปิดกลับมาตบยูนานวอริเออร์รอไปโดนปิดเกมหน้าแทนนะ <laughs> พี่ชายซัดกันเลยซัดกันเลย เขาร้องเพลงชาติสงบเสงี่ยมกันไอเคปรับเครื่องติดพร้อมจะชนก่อน ไอเจเลนฮานและเปิดเกมมาโชว์ตึงเลยข้ามผ่านกุ้ยขึ้นใส่พี่ลี่เอวันนักเกมมาได้แค่นี้แหละวายไลบุ๊กยังยึดมั่นกับคำขวัญที่ตัวเองเคยกล่าวไว้แบบวายไลว่าฝากไว้ก่อนนะพี่ลี่เพเดียวมันไม่พอวายไลจัดให้2เพเลยตัดมือพี่ลี่เอาให้มันกลับไปเล่นที่บ้านนี้ถ้าพี่สูดดมเจอวายไลไปคงเจ็บตั้งแต่เหงื่อหยดลงขามันละเอเมนจอจรวดไม่ได้มีดีแค่พุ่งเหลามาจัด steal จากมือพี่ลี่แล้ววิ่งไปเองขึ้น dunk เอเวอร์พี่ชายทำแต้มเสร็จมีปากดีจะซัดให้ได้เลยหน้าคนอ่ะวายไลถึงกับต้องออกมาเบรกไว้ก่อนยูนาวอริเออร์ถึงกับต้องยกธงขาวยอมแล้วอย่าทำพี่เลยตั้งแต่ quarter 3เอาตัวสำรองลงมา พอได้นั่งพักยูนานวอริเออร์ถึงกับหัวเราะคิกคักเตรียมหมัดเตรียมคำด่าไว้รอเกมหน้าแล้วเอาตัวสำรองลงมาจากตาม 31 แต้มเหลือตามแค่ 10 แต้มสำรองมันคนละเกรดกับไอ้เจ้าลูกชายเลย ลืมไปไอ้ตัวนั้นเด็ก entertain สำรองมาดีจัดจน HT Rocket Gym ต้องเปลี่ยนเอาตัวจริงลงมาตบตัวสำรอง แต่เดี๋ยวไอ้นี่มันตัวจริงหรือตัวสำรองวะเคบับไปเห็นลากุยอยู่บนสนามเลยห้าวเดินไปเปิดตัวสำรองจนโดนมัน headbutt ใส่เกือบร้องไห้นะนายเคบับแพสเปนเซอร์ทำดีลากุยถึงกับยิ้มภูมิใจเลยไอ้เด็กนี่มันมีของ เกมหน้าก็จบแล้ว NBA เขียนสคริปต์มาดีไปตบในบ้านของสะพานทองลากุยซัดแหลกหมด Warrior in six คู่นี้คงจะเป็นคู่ที่ดูเดือดที่สุดของรอบแรกแล้วดูพร้อมกิน Procoro ไปด้วยโคตรเข้า Procoro ขนมช็อกโกบอลเคลือบด้วยช็อกโกแลตสุดแสนอร่อย เอาไว้กินคู่กับดูนักมวยนักบาสก็เข้ากันหมด ไปตามกันได้แล้วที่7-Eleven เลยนะคะ